ความหมายของวันมาฆบูชา คำว่ามาฆะนั้นเป็นชื่อของเดือน 3 ย่อมาจากคำว่ามาฆปุรณมีบูชา ซึ่งหมายถึงการบูชาพระในวันเพ็ญกลางเดือนมาฆะตามปฏิทินของอินเดียหรือเดือน 3 ซึ่งการกำหนดวันมาฆบูชาตามปฏิทินจันทรคติของไทยนั้น จะตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 แต่ถ้าปีใดมีเดือนอธิกมาสหรือมีเดือน 8 2 ครั้ง วันมาฆบูชาก็จะเลื่อนไปเป็นวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 4 และมักตรงกับเดือนกุมภาพันธ์หรือมีนาคม ซึ่งความสำคัญของวันมาฆบูชา คือเป็นวันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์แก่พระสงฆ์เป็นครั้งแรก หลังจากตรัสรู้มาแล้วเป็นเวลา 9 เดือน ซึ่งหลักคำสอนนี้เป็นหลักการและวิธีการปฏิบัติต่างๆ หากสรุปเป็นใจความสำคัญจะมีเนื้อหาว่าทำความดีละเว้นความชั่วทำจิตใจให้บริสุทธิ์ทั้งนี้ในวันมาฆบูชาได้เกิดเหตุอัศจรรย์ขึ้นพร้อมๆกันถึง 4 ประการ อันได้แก่ประการแรก วันนั้นตรงกับวันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 ซึ่งเป็นวันที่พระจันทร์เต็มดวง ประการที่ 2 มีพระสงฆ์จำนวน 1,250 รูป มาประชุมพร้อมกันโดยมิได้นัดหมาย ประการที่ 3 พระสงฆ์ที่มาประชุมทั้งหมด ล้วนแต่เป็นพระอรหันต์ผู้ได้อภิญญา 6และประการสุดท้าย พระสงฆ์ทั้งหมดได้รับการอุปสมบทโดยตรงจากพระพุทธเจ้า หรือเอหิภิกขุอุปสัมปทา เพราะเกิดเหตุอัศจรรย์ทั้ง 4 ประการข้างต้น ทำให้วันมาฆบูชา เรียกอีกชื่อหนึ่งได้ว่าวันจตุรงคสันนิบาต การปฏิบัติตนสำหรับพุทธศาสนิกชนที่สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 4 ในวันมาฆบูชา คือในตอนเช้าไปทำบุญตักบาตร ไปวัดเพื่อฟังพระธรรมเทศนา หรือจัดสำรับข้าวหวานไปทำบุญถวายภัตตาหาร ช่วงบ่ายฟังพระแสดงพระธรรมเทศนา เจริญสมาธิภาวนา เมื่อถึงตอนค่ำ นำดอกไม้ธูปเทียนไปเวียนเทียน 3 รอบที่พระอุโบสถโดยการเวียนเทียนนั้นจะเวียนขวาจำนวน 3 รอบ และช่วงเวลาที่เดินอยู่นั้นให้ระลึกถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ นอกจากนี้พุทธศาสนิกชนควรบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ตามสถานที่ต่างๆ และรักษาศีลสำหรับตามบ้านเรือน ส่วนสถานที่ราชการจะมีการประดับธงชาติ ธงธรรมจักร เพื่อระลึกถึงวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา สืบทอดมาจวบจนปัจจุบันนี้
มุ่งตรงมาพร้อมเพรียงกัน